ถ้าแกงพุงปลาต้องมีผักนอกเราลูกสะตอเราเป็นคนตาย กับผมเดินสะตอขอเพลงคนใต้หัวใจทองคำกับพี่เอกชัย ศรีวิชัย
เขาว่าเราเมื่อนู่นนุยกูพยายามนั่งให้ลั่งตรงเต็มทีแล้ว
ผมมาแก้วกับมาแก้ว
ไม่เลยได้นั่งลั่นนั่งจูเหลี่ยมนี้ ฝันปลื้อฮะ
ครับ
นี่วันนี้นี่ทีพีเอ็กมานี่นอกเนื้อจากมามามาตั้งลูกขี้ในเรื่องของความเป็นพื้นบ้านที่เราพยายามปักใต้ที่เราแสดงออกมาเนี่ย
ครับ ปากใต้ ครับผม ครับ
แล้วตอนนี้ วัน วันวันเสาร์
วันที่สิบแปดเราช่วงที่สิบแปด
เสาร์ที่สิบแปด
ครับ
กำลังจะถึงนี้
ครับผม
เป็นมหากรรมยิ่งใหญ่ของในวงการเพลงลูกทุ่งซึ่งคนลูกทุ่งต้องแห่กันไปเล่
ครับผม
นั่นก็คืออภิมาคอนเสิร์ตของพี่เอกที่ว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
ครับ ครับ ครับพี่
ก็คือเอกชัยท่ากัด
ร้อยจังอลังการหานช้าง
ร้อยจังอลังการงานช้างที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ครับแล้วก็นิดหนึ่งพี่งานนี้นะครับถือว่าเป็นงานครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของความเป็นปากใต้ของศิลปินใต้เลย
ครับ ทุกตรง พี่หวาเสี่ยงปีเนี่ยมันไม่เคยมาดังกองในหอตรงไหนสักทีหนึ่งแต่ว่าเที่ยวนี้แหละ
ครับ ใช่ครับพี่ จะมันดังอยู่ในฮออินดอร์อินดอร์สเตเดียม
แล้ว นี่ผีให้เด็กขึ้นมาเป่าปีนะ
ครับ
พี่ผีคนลุกนิด
อืมครับ
เป่าตัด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 นอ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 นแบบว่าวิ่งขึ้นหูเลย
ครับเก้าเลย
อ่า
อะไร
ปีเขาอันนี้
เดี๋ยวกันนะ
ปีได้ยินนี่ปุ๊บนี่มันจะ
จ่ามันพูดบาง
ให้มัน มันก็ลุกแล้วก็วิธีการจัดคอนเสิร์ตของผีเนี่ย
อ่า ครับ
พี่ว่าลักๆถ้าแบ่งเป็นเค้ก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือเป็นลักษณะของปักใต้
ตายครับ
ไม่ว่าจะเป็นนั่งลุง
ครับ
เป็นโนราแต่เป็นนั่งลุงโนราที่ในแบบฉบับของเอกชัยนะ
ครับ ใช่ครับพี่
คุณเคยเห็นโนรารำถาเข้าควายหรือว่าทำถาซอดร้อยในถาแหลกปุ๊บตึงตึงปั๊บปั๊บตึงตึงปั๊บปั๊บมารำเนี่ย ยืนอยู่ตรงนั้น
ครับ
แต่ในผาของเอกชัยนี่ไม่ใช่กัน
ครับ
กูเล่นรำตั้งเวทีเลย
มีอ๋อมีการประยุกต์
คือประยุกต์แล้วชายผาข้อง
ครับ
ตัวที่เป็นมโนราข้องภาคกลางคือเขาเรียกว่านาตาซินเข้ามาห่อหุ้ม
อ๋อ หน้านาฏศิลป์ ครับ
เข้ามาห่อหุ้มแล้วขึ้นจอ แอล อี ดี ยี่สิบเมตร
ครับ
เป็นกราฟิก
ครับควิกนะ
กราฟิก
ครับควิก
ให้ไม่หนุ่ยแรงคือคือแบบมันมัน
มันโรย
ให้เออฮันนี่ฮันนี่
<laughs>
คือเราเป็นคนที่เรามีความรู้สึกว่าอายาในชีวิตครูเกิดมาทางชีวิตหนึ่งนะเราทำงานด้านศิลปะมาครึ่งเวลานี้แล้วเนี่ย
ครับพี่ ครับ
นี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
และไม่รู้มีครั้งต่ออื่นต่อเวลาไหม
ใช่ใช่ ครับครับ
เรามีความรู้สึกว่านี่คือเป็นความความภาคภูมิใจของเราที่สุด
ครับครับ
แล้วผีเสืออยู่ปันเอวอย่างหนึ่ง คอนเสิร์ตพี่เอกครั้งนี้เนี่ย พี่มั่นใจปะนี้นะพี่มั่นใจว่าหัวใจของคนใต้ทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
คนใต้นี่ไม่ได้นะถ้าไอ้ไรเกี่ยวกับเรื่องงานวัฒนธรรมไอ้ไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักแผ่นดิน
ใช่ใช่ ครับครับ
ไอ้ไรที่เกี่ยวกับเรื่องรักภาษานี่
ใช่
คนใต้มันเราขึ้นนะ
ขึ้นครับขึ้น
แล้วช่วยใต้เคยเห็นไหมที่ห้วยขว้างก่อนคนนะ
ใช่
สิบช่อง หนึ่งต่อสิบช่องคนใต้ไม่เล่นนะแต่คนใต้อยู่ในสิบช่อง
อยู่ในอยู่ในร่อง
อ่า
อ่า
อันนี้เล่นเล่นแต่ว่าความภาคภูมิใจของคนภาคใต้เนี่ย
ครับ
นี่วันนี้นะพี่บอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มีกระแสดี
ครับ
มากๆต้องบอกว่าพี่ว่าไม่รู้เยาถีตรงไหนให้คุณอยู่กัน
ใช่ ครับ
แต่ว่า มันเป็นพลัง
ครับ
พี่พอแรกหนึ่งพี่ยังอยากได้ว่าไม่รู้ผันเพื่อนมีเท่าได้เท่าได้เท่าได้กับไปกันไปอัดกันอยู่ในหอ
ปากมัน อืม พอพอแรกมันผ่าขึ้นปุดปุด
อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ใจเต็ม
ไอ้นี่อย่างหนึ่งพี่ชอบหมากอันนี้ขนมทวนนะ
ครับ ครับ
เคยเห็นนั่งตะลุงเดินโคไหม
เคยเห็นครับอ่าเอาร่างยาวหรือสิ
ถึงปั๊บ ปั๊บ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 ถึงปั๊บปั๊บถึงปั๊บปั๊บปั๊บถึงปั๊บเนี่ย
ครับ เออครับครับ
คือมันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่พี่บอกว่าพี่เอาความเป็นเชิดโคตรงเนี้ยแต่มาใส่คาถาโนรา
ครับ
เพราะการเดินเดินเท้านี่มันต้องใช้ซอยเท้าโนราเดิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเหนื่อยจะบอกคุณดุนโจโอ้ยของหอบมันหยิกเล่เลย
เท้าคือเท้าเออ เคย
หอบมันหยิกเล่เลยขนาดว่าเดินโคควัดสามเที่ยวนี้
เออครับ
หอบมันหยิกเล่แต่ว่า
วัดสามเดียวหอบแล้ว
มันเที่ยวหนึ่งนานน้อง
ได้รู้แล้วเนาะ
มันไม่ใช่เที่ยวหนึ่งนะเที่ยวเตเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเที่ยวนานนะปั๊บปั๊บปั๊บถึงปั๊บปั๊บถึงปั๊บเฮ้ยช่วยน้องเออไม่ใช่ว่าแรงปนูปนี
เออครับ อืม ครับ
ตุ้งผีชายรูปโคแบบตัดเป็นรูปนั่งแบบตัวเยอะๆยักษ์ๆมาเลยคือปกติแค่นี้แบบ
ครับตัวใหญ่ๆนะครับ อืม
มันไล่โลอะตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
แล้วควัดเดินเปลือยโคเดินเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วเครื่องดนตรีชายดนตรีแบบว่าโมงชิงทับกลองปีเป่าช็อต
ครับ
เอ๊ะถ้าควางเราขึ้นปลื้บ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 เลย
ครับ อันเรารำกันตั้งโอ้โหลำนุกกันเยอะ
มาโรไม่ไหวปาดปลื้มไหมอ้อแล้วตึ้งพี่มีช่วงหนึ่ง
ใช่ไหม นั่นนะ ครับ
พี่จะร้องเพลงกลอมหลู
อืม
ที่จะให้คนมาช่วยทำดนตรีให้พี่
ครับ
อ่ะไม่บอกว่าเป็นแบบรือเอาลักๆกว่าคอนเสิร์ตของพี่นี่ชื่อว่าเอกชัยท้ากัด
ครับ
ถ้าบอกใจถึงเอกชัยท้ากัด
ครับ
คือเราอีบอกว่าเอกชัยหน่อมเนมเอกมันอยู่โชว์หรอวะ
เออนี่ก็ใจปอกแปกก็ไม่ได้
ถ้าบอกได้ท้ากัดคือ คนภาคกลางเนี่ยรู้จักพี่เอกโดยเพลงมากัดเป็นหลักเย้ย
ใช่ใช่ ครับ ครับพี่
คือโอเครักเกาบันเกิดจะล่องมันปลาเชยผีมีแต่ไอ้ได้ก็ได้แต่ว่าความเป็นมากัดเนี่ยมันเป็นงานวัฒนธรรมจริงๆอันนี้รากเหงามาจากสุพรรณนะ
พี่มีแต่อ้ายได้ ครับคือจะเป็นพื้นท่าน ครับ ใช่ครับ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
คือเป็นเพลงฉ่อยเพลงอีแซว
เพลงซอยเพลงเซล
ทีนี้ถ้าเกิดเราจะมาตั้งชื่อเพื่อให้คนมันมัน จำเอกชัยได้เยอะเอกชัยเป็นคอนเสิร์ตหมากัด
จ้า
เขาห้ามว่าพี่ไปกันกับมาเลยไปนั้น
จ้า จ้าจ้า
คอนเสิร์ตหมากัดไม่ได้เอาอะไรก็ได้ที่มันมีกัดแล้วก็มันมีกิมมิคเล่มีนัยยะว่าเอกชัยท้ากัดคืออะไร
อ่า ตากันใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแน่นอนเอกชัยท้ากัดนี่กัดเผื่อความมา
ใช่แสดงต้องมีคนขูทาขูกัด
มีแขกมารับเชิญ
อ่าต้องมีขูกัด
คณีผีมาคิดว่าเอ๊ะวงดนตรีผี วงดนตรีผีเนี่ยมันเป็นวงดนตรีที่ที่ที่เราเล่นอยู่ในภาคใต้
ครับครับ ครับครับ
ยกก้อนนั้นมาแสดงในกรุงเทพก็เราต้องมีใต้อยู่เจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ใช่ครับพี่
เอ๊ะแฟนเพลงเราไม่ใช่ยังแต่คนใต้นะ
ครับ
คนภาคกลางก็ยังแล้วเขาไม่เขาจะคิดเรือถ้าปนั้น
ครับครับ
นึกขึ้นได้ต้องไปตามชัยยามิตรชัยมา
อ๋อ
พอได้ชัยยามิตรชัยมาปุ๊บเนี่ยปุ๊บเอ๊ะไอ้ชัยยามาแล้วช่วยยังไม่พอเอาแอนมากัน
อ่า เอาเอ็นมากันน้องเก้า
แอนมิตรชัยเพราะว่าเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ทางด้านลิเก
ครับ ครับ
แอนมิตรชัยมาแล้วเอ๊ะเรามีภาคกลางแล้วคนที่เป็นคนภาคอีสานนะ
ครับ
จะได้แหล่ไรอีสานตายมีจะเรียงมากันคือยิงยงยอดบัวงาม
อืมยิงยงยงงาม
อ่ะนี่คือลักๆเกณฑ์เกณฑ์แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยผีหวานะโดยเฉพาะในเรื่องของลิเก
ลิเกครับ
แม่แม่ที่เคยเล่เอกชัย
อ่าครับ
ที่ไม่เคยเล่ชัยยา
ครับ
แม่แม่ก็จะได้ดูชัยยา
อ่าครับ
แต่แม่แม่ของชัยยา
ก็ได้แล่พี่
ได้เล่ผีเอกรำโนรามาเน่ไม่กูรำโนราเสร็จแล้วไม่ยกชัยยาต่างกูมามาเน่ไม่ไม่ใช่น้อยๆนะของเรานี่
อ่าใช่ ครับ อ่า นะนั่นแหละ นะ ได้
พอเต้นพอท่าลูดน้องไม่ใช่
อ๋อพออะไรได้ปะ
ไม่จะพอเล่ได้ห้ามเดี๋ยวเล่มึง
เอาเอาเอา
ห้ามเดี๋ยวเล่
ครับ
แล้วกะในเรื่องของหมอลำ
ครับ
เราก็มีในส่วนของเราและก็มีแขกอย่างไม่ว่าจะเป็นป๋าโนดเชิญยิ้ม
ครับครับ สำคัญที่สุดเดี๋ยวก่อนถึงพี่โนต
อ่า
อ่าได้ข้าวว่า คนทำโชว์มือหนึ่งของวงการตอนนี้
คืออาจารย์เทียมชุติเดชทองอยู่แห่งรายการชิงช้าสวรรค์
อาจารย์ อ่าครับครับ ครับ
อาจารย์เทียมนี่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไม่ใช่แกวิพากษ์วิจารณ์แกวิวีกาละมัง
ใช่ครับ วิคมวิคม
วิโคม คือแกว่าคนอื่นว่าคนนี้ใส่ชุดปันนี้ไม่สวยเต้นปันนี้ไม่สวยปันนั้นไม่สวยนี่เธอนะนี่ไม่สวยนะมันจะต้องอย่างนี้นี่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 นะครูเทียมว่าเปือนมามาก
ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้มาครูเทียมออกแบบเองถ้าเต้นออกแบบเองเสื้อผ้าออกแบบเอง
อ่า แสดงเองกันเลย
สีออกแบบเองแล้วก็ออกมาแสดงกับพี่เองหน้าเวทีเพราะฉะนั้นอาจารย์นักศึกษาโรงเรียนต่างๆข้อโทษครับ
อ๋อ ครับ ครับครับ ครับ
ช่วยไปแลเถอะ
ครับ
แล้วใส่รองเท้าไปด้วย
ใช่ เอาไว้ เอาไว้
คือหมายถึงว่าคือเบื่อเพื่อเบืองขวดเพื่อน้ำเทงแต่ถ้าว่าไม่มีเบืองขวดถ้าเกิดครูเทียมทำโชว์ไม่เลยเราทอดเกลือกแล้วสัตว์ครูเทียมไปเลย
อ๋อใช่ใช่ ก็ โยนไปมั่ง เออ โยนไปก็ได้แต่อย่าโยนโยนอีกโก
มามีทางมามีทางได้สัตว์ไหม
ใช่
แกมั่นใจว่าเพื่อมอง
ครับ
ฉันจำฉันไว้เลยนะโชว์นี้จบปุ๊บนะฉันจะออกมายืนอยู่หน้าประตู
ครับ
เพื่อให้คนดูเข้ามากอดฉันว่า
อืม
ทำโชว์มีให้ฉันมีความสุขมากและดีมาก
เออ ครับ
โลกเขาประกันไว้ปนั้นโดเพราะนั้นโชว์นี้แน่นอนที่สุดซึ่งครูเทียมมันอย่าลืมนะรำโนราเป็น
โอ้ ครับ กูเทียมมันนะ
รำโนราเป็น
ครับ
ลิเกเป็น แกได้มาเลยเป็น คือ
ได้ครับเมื่อกี้ครับ
แกรำได้เป็น แกรำได้หมดมือช่วยครูเทียมมัน
ครับ
โอ้สุดยอดเลยเพลงอย่าลืมโนราเพลงนี้แกรับมันบนเวทีเอง
ครับ
คือครูเทียมนี่ยุกันมานานกับผีคือรู้ใจกันมาและกะผีก็เลยมั่นใจว่าเวลานี้ข้องแกเนี่ยบนเวทีนี่หมดห่วง
ครับ ครับ
นี่เขาสอมตังอยู่แต่เขานะ
ครับไอ้ตูมก็ก็
ต่อเช้าเนี่ย ผีผีมาเริ่มเสริมบล็อกเสริมบล็อกด้วยกัน
อืม ครับ
แล้วก็ยกเข้าไปเข้าอินดอร์นี่ในวันที่สิบหก
ครับ
พอสิบหกซ้อมตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืน
ครับ
สิบเจ็ดก็ซ้อมตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืนผีก็เลยนอนนั้น
อ๋อนอน
หัวเช้า หัวเช้าหัวเช้ากันเลยอยู่ที่อันเลยอาบน้ำอยู่ที่อันเลย
อ๋อเอาน้ำย้อนเลยนะ
อยู่ที่อันเลยอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนี่เลย
ครับครับครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สิบแปด
ถูกต้องกับ production จัดโดยบริษัทเจ
ใน กา
เอส เอลนู้น
โอ้ บททัศน์บันเทิงอันดับหนึ่งของเมืองไทย
แล้วก็
ครับ
ตลก สุดยอดก็คือมีป๋าโนด
ครับ มาพี่โน้ต
ป๋าโนดที่จะมาเป็นโตโพลิเก
ปาโนตปาโนต ครับ
แล้วก็ป๋ามัมจกงก แล้วก็ป๋าเทพโพงาม
มามา อ๋อพี่มัมก็น่าจะเป็นหมอลำ
อ่าอยู่ในช่วงหมอลำแน่นอนเขาก็จะแหมจะพาช่วงได้
อ๋อครับ ครับใช่แล้วไอ้ก็มาเล่นโนราไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วมาในช่วงหมอลำแต่ว่าป๋าเทพนี่ตอนแรกอะผีก็ไม่ได้ไปเล่นบางคนว่าไปเชิญป๋าเทพมาได้ยังไงผีก็ไม่ได้เล่นไร่หมาผีก็บอกว่าเออคอนเสิร์ตป๋าโชว์ป๋าน่ะผมก็ไปช่วยนะแล้วผมก็ไปร้องเพลงให้ป๋าผมก็ไม่ได้คิดตังอะไรแล้วป๋าก็เคยใช้ผมหลายครั้งทีนี้ป๋าก็เป็นผู้ใหญ่แล้วทีนี้ผมมีคอนเสิร์ตน่ะป๋าจะมาหรือไม่มาป๋าก็ใช้สมองหัวละล้านคิดดูอะไรเงี้ยผีก็เล่นเฉยๆผีไม่ได้เล่นให้หมาอะ
<laughs> ครับ ครับครับ อ๋อ อ่า <laughs> อ๋อเล่นแถวนี้นี่นะจริงๆแกไม่น่า
เออแกก็บอกเออ ไอ้กล้วยอ่าเดี๋ยว
ไอ้กล้วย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 ห้องตรงเลย
กล้วยพองลาไอ้กล้วยเดี๋ยวฉันจะไปแล้วซึ่งผีให้ป๋าเถไปทำไรรู้ไหมให้ป๋าเถไปเป็น
<laughs> ครับ
backstage
อ๋อเสิร์ฟน้ำ
ก่อนเสิร์ฟน้ำไม่มีอย่างเดียวไม่ต้องทำไร
เสิร์ฟน้ำ
ร้อยเนี่ยนี่นุกนี้สิบเอ็ด
ครับครับ สิบแปดกันยา
เอาสิบเอ็ดตุลากับปีหน้านู่นเลยต่อได้เลยแล้ว นี่สิบเอ็ดเดือนนี้สิบเอ็ดต่อเช้าต่อรื้อนี้
สิบแปดต่อจ้าต่อเรือครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
เออ เอ็นดีอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
โดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้นะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์
ถูกต้องกับ
ศิลปินใต้คนใต้รวมตัวกันมากที่สุดวันนั้น
เท้าตีผีเล่นะอันนี้บอกตรงๆ
ครับ ครับ
คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตพาแม่ไปเล่
อืม
เพราะส่วนมากแม่แม่ทุกคนจะแม่ต้องมาข้อลูกลูกเออถือตัวให้แม่ใบหนึ่งนะแม่จะไปเล่ลูกเอกแม่จะไปเล่ไปแล้วก็ดาราในผักในผักกลางก็เหมือนกันเลยเปลกมากเลย
คือว่าแม่ต้องไป อ่า อ่า ครับ ครับครับต้องไปเล่ต้องไปเล่พี่
คุณท็อปคุณไทยคุณพิธีกรรายการต่างๆเนี่ยบอกเออซื้อบัตรแล้วนะเอกเพื่อนรักแปดใบแม่บังคับ
ครับ
แม่บอกว่าถ้าไม่พาไปดูแม่จะโกรธมาก คือส่วนมากจะเป็นคอนเสิร์ตพาแม่ไปดูพี่ว่าวันนั้นน่าจะประมาณช่องซ้ำประมาณไล่ไล่เมิน
ครับ ไล่เบิ้ล
อายุนะ <laughs> รวมกันนะ
ครับแต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะจองตัวได้
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับศูนย์
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หกเมื่อโทรไปแล้วปุ๊บได้รหัสปุ๊บเอารหัสปุ๊บไปรับตั๋วที่เซเว่นเลยได้ตังมาหรือไปที่ไปรษณีย์หรือไปที่โรงหนังของในเครือเมเจอร์ทุกที่หรือหาที่ไหนไม่ได้แล้วไปที่หน้างาน
เซเว่น ครับ เมเจอร์ หน้างานหน้างาน
นี่เราขึ้นเบอร์โทรให้กันได้ไหม
ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นได้ตลอดคุณชิหรือว่าใครต่อไปขึ้น
อ่าขึ้นเบอร์โทร อ่าโทรไปได้โทรไปได้โทรไปได้
ครับผมพี่น้องครับพักเบรกกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาพบกันในเบรก